อยากฟังอยู่
ฟัง จะฟังก็จะฟังคันคันมันบ่ถือก็จะว่ากัน
ครับ
แต่ว่ามันแม่นฝัน
บ่มีผู้ใดว่า
จังซี่ไหมครับ อยากฟังไว้ฟังไว้แล้วก็หาเที่ยมีผู้มาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเขาเจ้าก็อาจสิตีได้
อืม
คันตีบ่ได้หาเที่ยมื้อสุดท้ายย้ายฟันอีกจังสิมาตามใหม่
นั่นล่ะ เออ
นะครับ
ผู้ผู้ใดเคยตีนี่คือตีได้วันว่าบ่ได้กันรอบใดรอบนั้น
ครับ อืม
บานนี้ฝันว่าที่ฝันว่าคอยอันเรียนอยู่ไอ้มันทางคอยไปเลยเห็น เห็นข้อข้อนี่ไหมจากนี่จำจำเนี่ยจากนี่จำจำว่างอยู่ก็เลยไปขึ้นมาเอ้าแต่มันคือข้อค้นแต่ก็ว่ามันลูกขีออกจากเห็นแล้วจังยังล่ะ
อืม
มันออกแล้วมันล่างไอ้บัน
อืมบ่ย้านบ่
อืม
มันล่างขาวงามงามเฮ้ยงามปานนี่กูไว้อยู่ดอกขอเลยวางที่ขอยเลยเอาข้างไว้บัดหัวโคโลนั่นแล้วมันจะใส่หัวใหญ่ผมดำดอกไอ้บัด
อืม อืม
ขอยเลยไปหยิบหัวนี่ขึ้นมาสิเอ้ามันสิล่างออกบ่นอนนี่ขนหลายปันกันล่างออกจังที่กูต้องเอาขอยเลยวางที่
ครับ
ขอยเลยเอาขึ้นมาขอยเลยป้ายน้ำนี่ละใส่ขอยเลยเอามือขึ้นลูกมันสิขาวจนปูนคือกันขอยแห้งเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้
อืม
กูเอาคักๆข่อยว่ามันออกอยู่ข่อยว่า
อืม ครับ
ข่อยเลยของเมียนั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะ
อืม
บ่ย้าน
ฝันซ้ำนั่นล่ะ
คอนี่ก็อยู่ตั้งหากบ่ต่อกันกับหัวแม่นบ่ครับ
เออ ทิมอยู่ไผอยู่มัน
พิมพ์อยู่ไผอยู่มัน
เออข่อยเลยเอาข้อมาก่อนแล้วมันล้าง
อืม
อืม
ล้างน้ำจนมันก็กันที่แรกมันเป็นอีหยังมันอีหยังข่อยว่าข่อยเลยมาลูบจังสิข่อยเลยรู้จักว่ามันมันข้อ
อืม
ข้างตน
ลูกบอกแล้วเจ้าของจะว่าเป็นคอ
เออก็เป็นทรงข้อนี่แหละแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นหยังข่อยว่าเอาล่างไปแล้วส่วนมันข่อยเลยมันมาล่างอีกหลอนๆ
อืม ครับ
ข่อยเลยว่า เอาข้อตัวนี่ไหมข่อยเลยว่ามันนี่เลี้ยวลงไปหัวกูรูอยู่หัวไงข่อยเลยว่าเอ้ามันสิออกคือกันบ่นอนี่ข่อยเลยว่าที่
อืม มันสิล่างบ่คือกันบ่ติ
เออข่อยเลยฝ้ายน้ำเอามือนี่ละฝ้ายไปมือนี่ละฝ้ายวันนี้ได้รูปแล้วสิขาวเป็นพูนคือกันอุ้ยมันออกกูสิเอาอยู่ดอกข่อยเลยว่าที่ข่อยเลยบุเมียนั่นละซ้ำนั่นล่ะฝันก็เลย
อืม อืม ตัวตีเป็นหยัง
หัวไผล่ะบัดนี้ยาย
บ่หูจัก
ผู้หญิงหรือผู้ชายหัวนั่น
หัวผู้ชาย
หัวผู้ชาย
คอยว่าจังสีเนาะธรรมดานี่มันก็มีอักษรอยู่ หัวนี่ คือเป็นหา
อืมหัวนี่เป็น
จ้า
เออ
ห้า
หัวเป็นหา ข้อคอยว่ามันสิเป็นหนึ่งเพราะว่ามันบ่ยากมันไม่คอรอจังสีไหม
อื
แม่นบ่
อืม
ม อืมอืม
ขอยตีสั้นผู้อื่นจังสิตีจั่งใดเท่านั้นล่ะ
พระเจ้าตีพระเจ้าก็ตีหัวห้าหัวหกเนาะ
โอ้ยคันหนูหนูตีหนูตีได้05แล้ว
เออ
มันมีแต่ข้อแหม มีแต่หัวแหมหัวก็ห้า
ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า
ก็05แต่ว่าคุณยายปันนี่เพิ่นเป็น
นั่น
ว่าเพิ่นตีเพิ่นตีเป็นหนึ่งหา
ผู้ฝันเพิ่นตีได้แค่ 15อืม
อืม ตีหนึ่งหาเอาให้ยายให้คุณยายคุณตีไปหนึ่งหาอ่าผู้ FC ผู้เบิ่งอยู่กับตีซอยกันนะครับเด้อผู้ใดตีได้ยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิป
อืม เดียวโลด
อ่าอืมคุณยายเพิ่นสิตีถูกบ่
คันเฮาคันเฮาสิตีว่าเป็นศูนย์นี่ คือเฮาบ่จักคนผู้นั้นผู้
ครับ
ค่ะ
ตายนี่
อ่า
จักมันไผ
เพิ่นตายแล้วไหม
จากมันไผเด้อ
เออ
เพิ่นตายแล้วก็เป็นศูนย์แล้วบัดนี้มีแต่หัวเนาะโตบ่มีแหม
อืมตัวบ่มีมีแต่หัวมันมีข้ออีกท่อนหนึ่งมานี่
อืม
เฮาเดี๋ยวเอามาล้างนี่
อืม อืม
ก็เลยตีไปสั้น
อืม ได้ตีลงสองอย่างบ่หนึ่งหากับศูนย์หาบ่
เอาของคุณยาย สิตีน้ำมันบ่
อืม
อ่ะ
คือกันกับย่าผายฝันงวดที่แล้วฝันว่าไปก้นปูก้นลงไปบ่มีปูมีแต่กบจกเอาจกเอาได้เครื่องคุเพิ่นตีเก้าหาหนูตีเก้าศูนย์
อืม
เอ้ยหูมันเป็นศูนย์ไฟตีกับ
เลขออกเก้าศูนย์ หนูก็ว่า
อืม
ทางเด้อ
ฮู้เป็นศูนย์
ตีบอกให้
วันนี้เลขสามตัวหนู
มันก็เป็นศูนย์แล้วล่ะ
เออ
ตีหาเก้าศูนย์
ทอกับเป็นศูนย์เด้อ
หนูตีหาเก้าศูนย์เพิ่นตีเพิ่นตีศูนย์
เป็นข้อนี่ก็เป็นศูนย์นะเนาะ
เออทอก็เป็นศูนย์หูก็เป็นศูนย์
เก้าหาเนาะ อ้าวอืม
อ๋อตามความฝันของคุณยายปั่นนะครับ มันฝันว่าเพิ่นนั่นเนี่ยงก็ลืมแล้ว
จับข้อคน
เพิ่นจับคอขึ้นมาล่างนะครับ
คนตายแล้วมีแต่หัวกับข้อ
คนตายแล้วอ้าวนนทิยะอธิบาย
เพิ่นไปเห็นข้อคนคนตายแล้วบ่มีโตมีแต่หัวกับข้อเพิ่นจับข้อมาล้างแล้วเพิ่นก็จับหัวมาล้างอีกเพิ่นเลยตีหนึ่งหาแต่แต่ว่านุทิยาตีได้ศูนย์หาเพิ่นว่าหัวเนี่ยเป็นหัวผู้ชายนะคะ
หัวกับคอนี่แยกกันอยู่นะครับเด้อบ่ได้ต่อกันนะครับ
แยกกันอยู่
มันอยู่ไผอยู่มันก็เลยตีจังสั้น
ครับอยู่ไผอยู่มัน
โอ้ยก็มันได้ฝันหนูแลนหูหาตายแหกแม่แล้วบ่ย้านเนาะ
โอ้ยบ่เรียนไปแล้ว
แม่ยังเอามาล้างเฉยอยู่แต่ว่าถ้าเป็นความเป็นจริงเงินสิถือเลขที่เนาะเฮาได้ไปคุกคีกับศพเนาะไปจับศพนี่เนาะ
อืม มันเป็นสั้นนะ
มันตีหนึ่งหาน้องยาตีศูนย์หาเดี๋ยวมือสุดท้ายอาจจะโทษสัมภาษณ์นะคะว่ามันฝันบออีกสามสี่มือเลขกันสิออกนะคะ
อย่าง
เมื่อวันที่สิบหกตอนเช้านะครับเด้อเข้ามาเบิ่งในคลิปอีกนะครับฮะเทียคุณแม่เพิ่นฝัน ได้คืนวันที่สิบห้าวันที่สิบหกมือประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องเขามาเบิ่งในคลิปอีกนะครับเด้อ
อาจจะ อาจจะวันที่สามสิบวันที่สามสิบว่าจะโทรมาถาม
เอา บอกเมื่อผิดบ่
คิดแล้วลุงลุงเฒ่าแล้วเนาะ
บอกโอ้เท่าแล้วบอกเมื่อผิดมึงหันเพิ่นพาวาสิบห้าก็เลยหลงก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ด
สิ้น ว่า เดือนนี้มีสามสิบมื้อ
สามสิบเออสามสิบเอาบอกผิดหลายไปหลาย
วันที่สามสิบสิโทรมาถามเพิ่น
อืม
ถ้าเพิ่นยังบ่ทันฝันวันที่สามวันที่หนึ่งจะโทรมาถามใหม่ว่าเพิ่นฝันไป
มันสิออกวันที่หนึ่งติบัด
เอาวันที่หนึ่ง
วันนี้ออกวันที่หนึ่งครับ ผมก็ลืมเขาก็ไปวันที่สิบห้าสิบหก
เลขออกวันที่หนึ่งงวดนี้ เดือนนี้มันมีสามสิบมื้อเลขจะออกวันที่หนึ่งเดี๋ยววันที่สามสิบจะโทรมาถามถ้าถ้ามาได้ก็จะมาถ้ามาบ่ได้ก็จะโทรมาถาม ถ้าฝันแล้วก็สิตั้งกล้องสัมภาษณ์เลย ว่าเพื่อเพิ่นฝันเป็นโตไหมลูก
ครับอ่ะมื้อนี้มื้อนี้ก็ความฝันเพิ่นไปก่อน
ว่า แม่ก็ตีได้แค่หนึ่งหามันบ่ค่ะแม่
ข่อยก็วางสั่นละกันสิเอาศูนย์ใจข่อยก็บ่จักเขาเป็นเจ้าของแต่ได้ก็ว่า
แล้วคน บ
คัน่
ความหมายหนูว่าศูนย์หนูว่า
อืม
เพิ่นตายแล้ว
ตายแล้วอยู่แต่ว่าข่อยว่าคันคันสิมีศูนย์นำคือต้องสามโตว
อืม
เพราะว่าข้อมันสั่น
เพราะจะเป็นหนึ่งเตีย
เออ
ถ้าสามโตแม่ตีจั่งใด
พอรออยู่ไหม ก็เป็นศูนย์นำแล้ว
ศูนย์หนึ่งห้าบ่
จะนำ
อืม
บ่
ก็คิดว่ามันสั่นื
อ ม
ศูนย์หนึ่งหาศูนย์หาหนึ่งไปสิแหละ
ตีสามโตเพิ่นตีศูนย์หนึ่งห้า
คันเฮาตีคนตาย นี่ว่าข่อยว่าข่อยบ่จักเขา
ศูนย์ห้าหนึ่งตีได้ซ้ำนี้อืมแม่ละว่าคันมีศูนย์มันต้องเป็นเลขสามตัว ตีได้ศูนย์หนึ่งหาศูนย์หาหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอา
อืม นั่นแหละคือสิบสี่วังหันล่ะแต่สิบสี่วังหัน มันออกอัน หมุนหาครั้งก็ยัง
สี่ห้า
หนึ่งเออหนึ่งสี่สอง
จ้า
มันเป็นจังสั่น
อ้าวความฝันแม่ปันเพิ่นว่าคันสิตีเลขสองโตวเป็นหนึ่งหานนทิยาตีศูนย์หาแม่แล้วบอกว่าคันตีศูนย์ใส่น้ำมันจะกลายเป็นเลขสามโตวคือศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เหมือนมันออกสิบสี่วังหัน
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายวันที่สามสิบวันที่สามสิบจะโทรสัมภาษณ์อีกนะคะ
โค้งสุดท้าย วันที่สามสิบ วันที่สามสิบมาตามอยู่นะครับเด้อ
ถ้าเพิ่นยังบ่ฝันเห็นจะโทรสัมภาษณ์มือเลขออกคือวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหก
แต่เพิ่นบ่ฝันอีกอะก็คือบ่เห็นคลิปเด้อครับเด้อคันวันที่สามสิบพี่น้องท่านผู้ชมขอไปเบิ่งคลิปนั้นอีกนะครับ
โศกประมาณเด้อค่ะ
หรือว่าวันที่หนึ่งขอไปเบิ่งคลิปนะครับ
มื้อนี้บ่ได้มัดบัวแม่นบ่
ข่อยบ่ไปหลายมื้อหรอกจ้ะ
เข้าขึ้นเล่าแม่นบ่แม่
เขาไปก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังนำเขาดอกข่อยบ่ไปข่อยไปหาหมอมาแล้วก็เลยบ่ไปทั้งงานคนน้อย งานคนน้อยเราไปเพิ่นเฮ็ดเอาเขาบ่ไปเพิ่น
อื
อ๋อ
ม
แต่งานคนหลายก็ซอยคนไปตลาดไปเรียน
งานก่อน อืมครับอ่าสดๆมันๆครับ